โอ้โห นี่เราลงทุนกันขนาดนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้โห นี่ นี่ดาร์ธเวเดอร์ฮะ
เออ
พี่มันจะตายป่ะนะ อะไรอะไร โอ้ผมก็ถอดออกสิ เราจะใส่ทำไมใส่แล้วหายใจไม่ออก อะไร
หายใจไม่ออก
ใส่อย่างนี้ไหม
เอาอันนี้ไว้
ลมเตีย ข้าคือดาร์คเวเดอร์
นะ ไม่เคยจำบทได้
ดาร์ธเวเดอร์
ดาร์คเวเดอร์
เออ
ข้าจะบอกให้
โอ้
เจ้าหญิงเลอาเนี่ย ข้าได้จับตัวมันเพราะว่าข้ากำลังสร้างดาวมรณะ และเจ้าหญิงเลอาเนี่ยเป็นคนที่ เอาแผนผัง ของดาวมรณะไว้
อ่า
ข้าเลยจะจับตัวมา เพื่อจะเอาแผนที่เนี่ย มาสร้างแดนมรณะว้าว
จะใส่ทำไม ใส่ทำไม
ว้าย ว้ายบ้า ใส่ได้ทำไม ต้องใส่หมดเลยไม่เฮี้ยอะไรมา เฮ้ย
ขวัญอ่อน
อันอ่อนไหมดาร์ธเวเดอร์เอาหัวหลุดเลยฮะ
หมวกหลุดดิ
และ
ใส่ดิ
และวันนี้ว่าอะไร
อะไร นิดหน่อยก็เอา
ใส่ ไปอย่างนี้เลย อุ้ยตายเลยเหมือนเลี้ยงลูก
นิดหน่อยก็เอา
เออ
เราต้องเรียกเจ้าหญิงออกมาก่อนตามเอาตัวมา อย่าดิอย่าดิอย่าดิ อย่าดิ อย่าดิ
เอาดิ
อย่าดิแก
อะไรดิ้น อยู่นิ่งๆมันไม่ได้มันดิ้นเองอะ
เนี่ย
แกมันเลวมากแกจับฉันมาทำไมฮะ
ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วว่าไอ้แผนที่ดาวมรณะที่แกเก็บไว้ เอามาฉัน ถ้าแกไม่ให้ฉันมาก็ แกตาย
คนอย่างแกวันๆก็ได้แต่ทำลายล้างเอ๊ะเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
คนละดาวแล้ว
เยอะไปแล้วเนี่ย
วันๆก็ได้แต่ทำลายล้าง ได้แต่ฆ่าคน โธ่ ฉันไม่สนแกหรอก คนอย่างแกมันเลว แกไม่เคยสนใจชีวิตของคนอื่น
เออ
โอ้ยนี่ฉากดราม่า
แต่ชีวิตของคนนู้นคนนี้
เออ
ชีวิตเป็นซากชีวิต
โอ้ยดูหน้า เออดูหน้าดิ
ทุกสัมผัสแสดงให้ดูมันรู้สึก ลีลาเสน่หา เล่านอนของไฟไม่ลามบนกามแห่งความรัก เอา มันเข้าไป ดวงใจที่แลแล้วแล้ว จับเงา เฮ้ย มันไม่ต้องเล่นถึงขนาดนี้หรอกเพราะว่า
เราเล่นเราเล่นเขาก็เล่นตาม
สามร้อย สามร้อยมันเล่นสามพัน
เออเขาชอบเรา
ก็ชอบน้องไม่ใช่เหรอห้ามมาก่อน
มีคนบุกรุกเลยนี่ เจ้ารอข้าอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวเราจะจัดการแกอยู่นี่เลย
จะต้องเป็นโอบิวัน
เจ้าหญิง สบายแล้วสบายแล้ว
ไม่ได้ยินมัน
ไม่ได้ยินอะไรนะ
มันอยู่คนกระจกมันกั้นอยู่
โอ้เล่นกระจกเล่นกระจก
สื่อให้รู้สื่อให้เรารู้
อ๋อมันมีกระจกเหรอ
ว่าเราเล่นมันมีกระจกอยู่ข้างหน้าอะไรนะ
โอ้เล่นเล่นเนี่ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เปิดตูด้วย
เฮ้ยกระจกลื่นน้ำวะ
เปิดตูด้วย
เปิดประตูให้เธอ
คนนี้คือโอบิวันเนี่ยมันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอบิวัน
เอาไปเปิดเขาได้ไงอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าคุยกับเขาก่อนเดี๋ยวเขาเรียกเขาเข้าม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 า ท่านคือใครอ่ะ
เราคือคนที่ท่านขอความช่วยเหลือไป
เอ้า
แล้วเราก็เดินทางมาช่วย
นี่เขาไม่รู้จักกันเขารู้จักแต่โอบิวัน
โอ้
องค์หญิงบูเรอา
เฮ้ย
จะเป็นคนที่สวยงามจริงๆเราเห็นในภาพ
ท่านรู้จักชื่อเราด้วยแต่เราไม่รู้จักท่านแนะนำตัวหน่อยสิ
เราคือลุคสกายวอล์กเกอร์
ลุคสกายวอล์กเกอร์สกายสกายอ๋อ ที่เดินอยู่ข้างบนราชประสงค์เหรอ
ใช่
ไม่ใช่นั่นสกายวอล์กเฉยๆ
เอาเหรอ
อืม
เราอยากจะมาช่วยแม่นางจริงๆ
เอ๊ะนี่ท่านจะทำอะไรเราอ่ะ เราไม่รู้อะไรแต่ก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งอ่ะ
องค์หญิงต้องกลับไปกับเรา
กลับมาท่านเหรอ ฮะ
ท่านลุก
ฮะ
เจอองค์หญิงหรือยัง
เราเจอองค์หญิงแล้ว
ไหนล่ะ
อยู่นี่
ฮะ ปังเป้าแปลว่าอะไร
ว้าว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 
เป้า
เออ
เดี๋ยว
องค์หญิง
ท่าน ก่อนอื่นแล้ว คุณจะไม่ได้จะไม่แนะนำเหรอว่าเขา
อันนี้คือ อันนี้คือเพื่อนของเราเอง
ใครอ่ะ
เอ็นอินเอ็น
อ๋อไอ้กิฟต์เหรอ
ฟังรู้ด้วยเหรอ
ท่านรู้ด้วยเหรอ
อ้าวหมดแล้วเหรอกิฟต์ กิฟกิฟเดือดร้อนเงินเหรอ เอากิฟไม่ปฏิเสธทีมงานเขาเลยเหรอ
อ๋อเขาบอกว่าเขาปฏิเสธแล้วแต่เพื่อการแสดงเขาต้องใส่ชุดนี้
โอ้
ครับผมเอามา ต่อ
Show must go on จริงๆฮะ
เขาบอกว่า รักแรกมันแยกยากรักมากมันยากแยก นี่จะเอาของจริงหรือยัง
อยากได้ของจริง
จัดให้เลยจ้ะองค์หญิงเห็นพี่แล้วอย่าเพิ่งทักเพราะพี่เป็นคนรักคนง่าย โอ้ได้แล้วโดนไหม
เยอะจัง เยอะจังเลยอ่ะ
เอาแน่นอน
องค์หญิง
ฮะ
ถึงพี่จะเรียนมาน้อย แต่พี่ก็มีหัวใจเต็มร้อยให้กับเธอ
เอาแล้วเว้ยมีดวลเว้ย
ดัดดาดดัดดาด
ใจมาขาก็เดินแต่ถ้าใจไม่เพลินก็อย่าเดินให้มันเหนื่อยหัวใจ
องค์หญิงที่บ้านองค์หญิงมีน้ำมันไหม
ทำไมอ่ะ
ทำไมทำไมต้องใช้น้ำมันน่ะคืออะไร
เราจะได้เอามาทอดสะพานความรักของเราไง
โอ้ไอ้นี่
ส่วนใหญ่น้ำมัน
ไอ้นี่ดาวบ้านนอกไอ้ดาวบ้านนอก
อันนี้บ้านนอกหน่อย
ปากเก้ปากเก้
โอ้ปาเก้แปลว่าพื้นพื้น
พื้นพื้น
เอาอันใหม่เลยไหมพรุ่งนี้ว่างไหม
อืม ทำไมอ่ะ
จะพาไปเมืองชน
ไปทำไมล่ะคะเมืองชน
ไปเดินตากฝนไง
อ้าวเดี๋ยวก็เป็นหวัดเป็นไข้
เป็นไข้สองคนที่เมืองชนไงไข้ที่ชน
คนที่ใช่ เป็นไงอ่ะ ไปหาข้าวสุกร้อนๆเนี่ยนะแล้วเอามาคาบตรงปากนกกระจอกไว้
อันนี้เป็นโรคที่แบบว่าเขาตั้งใจ
มันมันจะช่วยรักษา
รักษา รักษาแบบโบราณ
อืม
องค์หญิง
อะไรเหรอ
บอกตรงๆนะพอเห็นหน้าน้องแล้วอยากเป็นไข่เจียว
อ้าวทำไมถึงอยากเป็นไข่เจียว
พวกคนใดที่ถูกเจียวก็คือคนเดียวที่ถูกใจ
เดียวที่ถูกใจ พี่ยอมรับว่าไม่เคยได้ยินจริงๆ
ใช่
พี่ครับเมื่อไหร่มันจะช่วยสักทีอะครับ
นี่เขาพยายามช่วยอยู่แล้ว
เออองค์หญิงเดี๋ยวเราจะช่วยเจ้า
ไม่ได้หรอก
จะดาวดวงนี้
อย่านะ
อุ้ย
มาแล้วนั่นไงก็มัวพูดกันอยู่นั่น
ถึง ถึงพี่จะไม่รอ แต่พี่ก็น่าห่อกลับบ้าน
ไอ้นี่ก็เอากับเขาด้วย โอ้มาแรง
ปูให้มันแท้ๆเลยอะ
ปากกาอะไรปากกาพี่หนุ่มปากกาปากกา
จดนะจด
เดี๋ยวเดี๋ยวมาคว้างในหมวกกันน็อก
โจดโจดชอบเนี่ย
ทั้งหมดที่เล่นปูไว้ให้มันแท้ๆ
พอไปลงถังกันดิ
เฮ้ยไอ้นี่เหรอ
ดังเลยเด้อ
นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละตัวนี้แหละ
เลีย เมื่อกี้พี่แบมาห้านาทีแล้ว
จะบอก
พี่อยากจะบอกว่า
อะไร
ตกลงจะส่งแผนที่นั้นมาให้พี่หรือเปล่า
เฮ้ยชี้หน้าองค์หญิงเหรอ
เจ้าไม่มีทางได้
ชี้หน้าองค์หญิงเหรอ
อ๋อเจ้าจะเล่นกับข้าใช่ไหม
ใช่
ได้เลย
เขาต้องมีพลังเขามีพลัง
ไม่หอกกินนี่ กูกินนี่อร่อยวะ
เขามีพลัง
เจ้าต้องกระเด็นดิเขามีพลัง
พี่
เขามี
พี่
ดังไรเดอร์มี
พลัง
พี่พลัง
พลัง
เอาใหม่เอาใหม่
พี่พลังปุ๊บ
ต้องเชื่อในพลังของเรา
นุ้ยนุ้ยก็ต้องกระเด็นเนี่ย
ผลักให้กระเด็น
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
ไปแล้วซุปเปอร์ซุปเปอร์
นิ้ว
ซุปเปอร์นะ
โอ้ย
เจ้าทำองค์หญิงไม่ได้ถ้าเจ้าทำองค์หญิงแล้วผ่านศพข้าไปก่อน
เฮ้ย โอ้ ได้เลยผ่านข้าเองเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่โดพี่ดา ป้า เดี๋ยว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 
ไอ้
แบ่งเวทีให้มันไปเล่นนะ แบ่งให้มันไปเล่นกันสองคน เอาไงเนี่ยลูก
เก่งจังเลย
อ่า
แต่โอบิวันอีกคนหนึ่งนะ
โอบิวันโอบิวัน
เนี่ย เออง่ายสู้เฮงเจียไม่ได้บอกให้
โอบิวัน
โอบิวันโอบิวัน
หยุดทำชั่วได้แล้ว
จะมาช่วยข้าใช่ไหมโอบิวัน
ดาร์ธเวเดอร์ ใช่แล้วเจ้าหญิง
โอบิวันเมื่อครั้งที่แล้วเจ้าชนะข้า แต่ครั้งนี้ข้าจะบอกว่า เจ้าก็คงชนะข้าอีกแหละ
เอา
แต่อย่าหวังเลยอย่าหวังเลย ว่าครั้งนี้เจ้าจะชนะข้า เจ้าเจออิทธิฤทธิ์ของข้าและเจ้าจะหนาว
แสดงมาเลยดาร์ธเวเดอร์
แสดงเลยเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
แสดงว่าเจ้ามีคลื่นบังคลื่นข้าอยู่ เจ้าเจออย่างนี้ไป
ทำอะไรดาร์ธเวเดอร์
เอาดิมาดิ
อ้าวเรียบร้อย
ตายเลยเหรอ เอา
เฮ้ยโอ้ยิงง่ายเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ตายทั้งนั้น
เฮ้ยได้เรื่องง่ายมากเลยตายแล้ว
องค์หญิงในเมื่อมันตายแล้วเราก็กลับดาวแล้วเถอะ
อย่าเพิ่ง
มีอะไรอีกฮะ
มีอะไรจะพูด
ข้าจะบอกเจ้าว่า
เจ้ามีอะไรจะพูด
เอายังไม่ตายเหรอ
ลุกขึ้นมาเยอะหน่อย
เจ้า เจ้าคือลูกข้า
เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ
เจ้าคือลูกข้า
ตายแล้วอย่ามาแอบอ้างเล่นถึงพ่อเลยเหรอ
ไม่ใช่ บอกว่าเจ้าคือลูกข้าและนั่นน่ะคือน้องสาวเจ้า
อะไรนะข้าเป็นน้องสาวของมัน
ใช่
โกหก
จริงๆ
โกหกเจ้าไม่ต้องมาโกหก
ดาร์ธเวเดอร์ทำไมเจ้าตายยากเหลือเกินมานี่เลย
คนร้าย
ที่บอกว่า
มีอะไรจะพูดอีก
เป็นพี่น้องกัน
พี่น้อง พี่น้องเหรอ
เราเราเป็นอะไรกับเขาเรา
เป็นเป็นน้องเป็น
เป็น
แล้วฉันเป็นอะไรฉันเป็นอะไร
เป็นพี่
ลากมันมาลากมันมา
พี่น้องกันพี่น้องกัน
น้องตรงไหน เราเป็นใคร
เป็นน้อง
เป็นน้อง จัดการมันเฮ้ยตามไปฆ่ามัน
ไป
อย่าให้มันรอดไปได้
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นญาติอะไรกันเลย ไม่รู้จักกันด้วย
นี่เพื่อนมาเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนไอ้นี่ข้างบ้าน
ไม่ได้เป็นไรเลยใช่ไหม ไม่ได้พูดแล้วพูดเลยพูดแล้วพูดเลยไป
ไป
ไปฆ่ามันไปฆ่า
เป็นการตายที่ทรมานมากของดาร์ธเวเดอร์ ผมดูในหนังยังไม่โหดเท่านี้เลยอ่ะ
โอ้ย
นั่นก็คือเรื่องราวภาคพิเศษของเรานะครับหวังว่าจะสนุกสนานกันไปเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
อ่าเดี๋ยวกลับมาครับ
ช่วงหน้าครับ รองเท้าครับพี่
รองเท้ากีฬา
โอ้ยตัวเลยทำไมเด็กคนนี้มันสกปรกมาก
เอาเด็กเด็กมันเล่นกีฬา
มันรู้จักเลยเนี่ย
เด็กบ้าอะไรเนี่ยใช้ทิปนิยม
เอาเอาดูลูกดูลูกดูลูกครับ
เลยของใคร
รองเท้าใครยกมือ
ของใครเป็นของลูกใครนะ
Jingle bell jingle bell jingle bell rock คุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงยามาพาไปดู และแน่นอนครับเราสองคนตอนนี้กำลังอยู่กับเทรนด์ใหม่ล่าสุด เรียกว่า
กีตาร์เด็ก
ไม่ใช่อูคูเลเล่
เห็นมันเล็กอะ
เราอยู่ร้านที่สยามนะครับริบบีบูติกเป็นร้านที่ขายอูคูเลเล่เยอะที่สุดในประเทศไทยก่อนจะไปชมเราอีกสักเพลงไหม
ดีฮะ
ประเทศไทยประเทศไทยอูคูเลเล่เล่
อูคูเลเล่มีหลายความหมายในภาษาฮาวายนะครับแต่ที่รู้จักกันมากที่สุดก็คือหมัดกระโดดคือมือของนักดนตรีอูคูเลเล่ที่เล่นบน fretboard ขึ้นลงจนดูเหมือนตัวหมัดที่กระโดดไปมาบน fretboard คนฮาวายในสมัยก่อนนะครับได้ให้ความหมายของอูคูเลเล่ว่าเป็นของขวัญจากการมาซึ่งตรงกับยุค หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ มีนักเดินเรือชาวโปรตุเกสล่องเรือมาที่หมู่เกาะฮาวายได้นำเครื่องดนตรีที่มีลักษณะคล้ายกีตาร์เรียกว่ามาเซเต้และอูคูเลเล่เองก็เกิดจากการประยุกต์ของเครื่องดนตรีชนิดนี้นี่เองครับ
มาที่นี่ก็จะเหมือนได้ไปฮาวายครับไม่ต้องบินถึงฮาวายเราก็มีอูคูเลเล่ให้เล่นเราก็มีทีมงานที่รู้จริงเรื่องอูคูเลเล่คือถ้ามาที่ร้านนี้แค่ห้าทีออกไปก็จะเล่นอูคูเลเล่ได้ครับ
ดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดมนแต่จาก